สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นที Channel กับเกม Diablo 4 ในคลิปนี้จะเป็น Druid build มนุษย์หมาป่าพายุ Werewolf Tornado ผมใช้ build นี้จนเลเวล 100 เลย สามารถลุย Nightmare Dungeon tier สูงๆ ได้สบายมากครับ ข้อดีของ build นี้คือ เราสู้ศัตรูฝูงใหญ่ได้ดี มีความถึกมากเพราะฮิวตัวเองได้รัวๆ ติด critical บ่อย ค่า Fortify และ mana เด้งเรื่อยๆ พายุทอร์นาโดแต่ละลูกจะวิ่งเข้าไปโจมตีศัตรูได้เอง 3 ตัวโดยที่เราไม่ต้องเล็ง ถ้าเจอศัตรูฝูงใหญ่ เราก็ปล่อยพายุรัวๆ แล้วก็วิ่งหนีผ่านไปได้เลย เดี๋ยวม่อนมันก็ตายเองครับ หรือกรณีที่ elite หลายตัวกระจุกรวมกันอยู่ในที่แคบๆ เราก็สามารถยืนอยู่วงนอก แล้วก็ยิงพายุรัวๆเข้าไป ไม่ต้องเสี่ยงวิ่งเข้าไปเองนะ และสกิลทอร์นาโดก็เป็น Nature Magic จึงช่วยลด cooldown ของท่า Ultimate ได้อีก เราจึงสามารถกด Ultimate Grizzly Rage ได้บ่อยขึ้น เนื่องจากอุปกรณ์ของ Druid มีค่า Damage Reduction สูงมาก เราจึงสามารถสู้กับบอสตัวต่อตัว หรือว่ายืนตบกับ Butcher ได้สบายแบบในคลิปนี้เลย รายละเอียดของ build นี้มียังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ในส่วนของสกิลพื้นฐานจะใช้ท่า Storm Strike อันนี้เราโจมตีเพื่อลด damage 25% อัพขั้นที่ 2 มีโอกาส 15%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Immobilize เป็นเวลา 2.5 วินาที และอัพขั้นที่ 3 ให้ Storm Strike โจมตีศัตรูโดน 3 ตัว เพื่อเพิ่มโอกาสติด Lucky Hit ในส่วนของ Core Skill แน่นอนว่าเป็น Tornado อันนี้สร้างลมพายุ damage 1385 ผมได้จากอุปกรณ์ถุงมือก็บวก 4 เลเวล อัพขั้นที่ 2 มีโอกาสที่จะสร้างทอร์นาโดทีเดียว 2 ลูก ลมพายุของเราจะทำให้ศัตรูติดสถานะ Slow เพื่อให้เราได้ mana จากแหวน Aspect of the Umbral แล้วก็อัพ Passive ตัวนี้ Heart of the Wild เพิ่ม Maximum Spirit 3 แต้ม เพื่อเป็นทางผ่านมาอัพ Wild Impulses ทำให้ Core Skill ของเราใช้ mana มากขึ้น 9% และเพิ่มความแรงขึ้น 15% อัพตัวนี้ Predatory Instinct ศัตรูที่อยู่ในระยะประชิดจะมีโอกาสโดน Critical เพิ่มขึ้น 6%และอัพอันนี้ Digitigrade Gait เราจะเดินเร็วขึ้น 9% ในขณะที่อยู่ในร่างมนุษย์หมาป่า ในโหมด Defensive อัพสกิล Bloodhound อันนี้เมื่อกดใช้จะฟื้น HP 20% อัพขั้นที่ 2 เมื่อกำจัดศัตรูได้ 1 ตัวจะลด cooldown 1 วินาที และอัพขั้นที่ 3 Bloodhound ช่วยเพิ่ม Attack Speed ของเราอีก 15% เป็นเวลา 4 วินาที และก็อัพอันนี้ด้วย Debilitating Roar หมีคำราม เมื่อกดใช้ศัตรูทั้งจอจะโดน debuff โจมตีเราเบาลง 70% เป็นเวลา 4 วินาที แล้วก็อัพขั้นที่ 2 สกิลหมีคำรามช่วยเพิ่มค่า Fortify 22% อัพขั้นที่ 3 Innate Debilitating Roar ศัตรูที่โดนเสียงคำรามจะติดสถานะ Slow 65% ด้วย และก็อัพ Passive ตัวนี้ Ancestral Fortitude เพิ่มการต้านทานธาตุที่ไม่ใช่กายภาพ 5% เป็นทางผ่านมาอัพอันนี้ Vigilance เราจะได้รับ damage น้อยลง 15% เป็นเวลา 6 วินาทีเมื่อใช้สกิล Defensive ในหมวดของ Companion จะไม่ได้อัพอะไรเลย แล้วก็ในหมวดนี้อัพสกิล Hurricane เมื่อเรากดใช้จะเกิดลมพายุรอบตัวเรา ทำ damage เป็นเวลา 9 วินาที อัพขั้นที่ 2 ศัตรูที่โดนลมพายุจะติดสถานะ slow 25% เป็นเวลา 2 วินาที อัพขั้นที่ 3 ศัตรูที่โดนพายุจะทำ damage เบาลง 20% แล้วก็อัพ passive ตัวนี้ มีโอกาส 10%ที่ศัตรูโดนสกิลประเภท Storm จะติดสถานะ Vulnerable เพื่อมาอัพตัวนี้ Endless Tempest ยืดระยะเวลาของ Hurricane ขึ้นอีก 10%จากที่ปกติจะอยู่ที่ 8 วินาทีก็จะขึ้นมาเป็น 9 วินาที แล้วก็อัพ Passive ตัวนี้ Neurotoxin ศัตรูที่โดนพิษจะโดนสถานะ Slow ด้วย 24% แล้วก็อัพตัวนี้มันจะ combo กัน Toxic Claws สกิลประเภทมนุษย์หมาป่าถ้าทำ Critical ได้ จะทำให้ศัตรูติดสถานะพิษ เมื่อติดพิษก็จะติด slow จากผลของ Passive ตัวนี้ แล้วก็อัพอันนี้ Envenom ศัตรูที่ติดสถานะพิษ Poison จะโดน Critical แรงขึ้น 60% ในหมวด Ultimate อัพสกิลนี้ Grizzly Rage เดี๋ยวจะทำงานคู่กับ Aspect Dire Werewolf เราจะแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่า และการใช้ mana จะลดลง 75%เป็นเวลา 17.5 วินาที และก็จะสะสมค่า Critical ไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราติด Critical ครั้งละ 10%อัพขั้นที่ 2 ตลอดระยะเวลาของท่า Ultimate เราจะอยู่ในสถานะ Unstoppable ก็คือไม่โดน Crowd Control ใดๆเลย อัพขั้นที่ 3 ทุกวินาทีเราจะเติมค่า Fortify 8%แล้วก็มาอัพ Passive ตัวนี้ Defiance สกิลประเภท Nature Magic จะทำ damage แรงขึ้น 12%เมื่อโจมตี Elite และ Boss แล้วก็อัพ Passive ตัวนี้ Defensive Posture หากเราได้รับค่า Fortify ใดๆ ค่า Fortify จะเพิ่มขึ้นอีก 15% อัพอันนี้ Nature's Resolve เมื่อเราถูกโจมตีมีโอกาส 15% ที่จะเพิ่มค่า Fortify 4% Passive Unrestrained ถ้าเราโดน Crowd Control จะลดระยะเวลาลง 6%และถ้าในตอนนั้นเรามีค่า Fortify เกิน 50% เอฟเฟกต์ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า ก็คือลดระยะเวลาของ Crowd Control ลง 18%ในหมวด Key Passive อันนี้ Lupine Ferocity การโจมตีของสกิลประเภทมนุษย์หมาป่าทุก 6 ครั้งจะติด Critical แน่นอน และเพิ่มความแรงขึ้น 70% ในส่วนของอุปกรณ์ ส่วนหมวก Tempest Roar เป็นไอเทม unique ทำให้สกิลประเภทพายุ Storm นับเป็นสกิลประเภท Werewolf ด้วย และ Lucky Hit มีโอกาส 15-25%ที่จะฟื้น mana 4 แต้ม ส่วนเสื้อใช้ Aspect of the Dark Howl สกิลหมีคำราม Debilitating Roar จะกลายเป็นสกิลประเภท Werewolf ศัตรูที่กำลังติดพิษ เมื่อโดนเสียงคำรามนี้จะติดสถานะ Immobilize ถุงมือใช้ Aspect Storm Chasers พายุทอร์นาโดจะพุ่งไปโจมตีศัตรู 3 ตัว กางเกงใช้ Aspect of Disobedience ทุก damage จะเพิ่มค่าเกราะ 0.5% สะสมได้สูงสุด 50% รองเท้าใช้ Aspect Storm Shifter เมื่อสกิล Hurricane ทำงาน สกิลแปลงร่างทั้งหมดจะเพิ่ม 2 เลเวล ในส่วนของอาวุธแนะนำใช้ขวานมือเดียว ใช้ Aspect Accelerating เมื่อ Core Skill ติด Critical จะเพิ่มความเร็วโจมตี 25%เป็นเวลา 5 วินาที ที่สร้อยใช้ Direwolf Aspect ถ้า Ultimate Grizzly Rage กลายเป็นสกิล Werewolf ทำให้เราเดินเร็วขึ้น 38%ลดการใช้ mana ลง 75%เมื่อกำจัดศัตรูได้ 1 ตัวจะฟื้น HP 10%ที่แหวนใช้ Aspect of Retaliation Core Skill เพิ่มความแรงตามค่า Fortify เพิ่มได้สูงสุด 40%และที่แหวนอีกวงใช้ Aspect of the Umbral เมื่อเราทำ Crowd Control ใส่ศัตรูได้ 1 ตัวจะฟื้น mana 4 แต้ม ที่โทเทมใช้ Aspect of Rampaging Werebeast เพิ่มระยะเวลาของท่า Ultimate Grizzly Rage ขึ้นอีก 5 วินาที เมื่อโจมตีติด Critical ในช่วงเวลานี้จะเพิ่มความแรงของ Critical 10%สะสมขึ้นไปเรื่อยๆ ในส่วนของกระดานพาราก้อน ตอนแรกเรามาเอาเม็ดนี้เพิ่ม damage 20%แล้วก็เลื้อยขึ้นมาเอา Glyph เม็ดนี้ Werewolf เพิ่มความแรงในขณะที่เราอยู่ในร่างมนุษย์หมาป่า 92.4%และลด damage ที่ได้รับลง 10%แต่ว่าตอนแรกที่เราเพิ่งเลเวล 50 ใหม่ๆ ตำแหน่งนี้แนะนำว่าให้ใช้ Glyph Exploit ไปก่อน ศัตรูที่โดนเราโจมตีจะติดสถานะ Vulnerable ทันที ซึ่งจะทำให้ศัตรูบาดเจ็บแรงขึ้น 20%และพอเราเริ่มมีแต้มเยอะๆ เริ่มมีกระดานที่ 2 ก็ค่อยสลับมาใส่ Werewolf ที่นี่ แล้วก็อัพเม็ดนี้ Impel เพิ่มความแรงอีก 20% แล้วก็เพิ่มความแรงในขณะที่อยู่ในร่างหมาป่า 13.2% แล้วค่อยมาเอาเม็ดนี้เพิ่มการต้านทานทุกธาตุ 8% แล้วก็เพิ่ม damage ตอนอยู่ในร่างหมาป่าด้วย ขึ้นมากระดานที่ 2 จะเป็นกระดานของ Ancestral Guidance โดยเริ่มต้นเรามาเอา node เม็ดนี้ก่อน เพิ่ม Maximum Spirit ก็คือ mana ของเราขึ้นอีก 16 แต้ม เมื่อกำจัดศัตรูได้ 1 ครั้ง จะได้ mana 2 แต้ม แล้วก็มาเอา Legendary Node เม็ดนี้ Ancestral Guidance เมื่อใช้ mana 75 แต้ม เราจะทำ damage แรงขึ้น 30%เป็นเวลา 5 วินาที จากนั้นก็เลื้อยขึ้นมาเรื่อยๆ เอา Spiritual Power เพิ่มความแรง Core Skill 28%เพิ่มความแรง Basic Skill 35%แล้วก็เลื้อยมาเอาเม็ดนี้ เพิ่มการต้านทานทุกธาตุอีก 8%เพื่อจะมาเอา Glyph ตำแหน่งนี้ใช้ Spirit เพิ่มความแรงของ Critical ถ้า Core Skill ขึ้น 67.3% แล้วก็มาเอาเม็ดนี้ Harmony เพิ่มความแรงของ Core Skill อีก 28%แล้วก็เลื้อยมาสู่กระดานที่ 3 จะเป็นกระดานของ Lust for Carnage เริ่มต้นเราก็มาเอาอันนี้ก่อน Regenerative เพิ่มประสิทธิภาพในการฮิลขึ้น 8%เป็นทางผ่านมาเอาตำแหน่ง Glyph เม็ดนี้ Undaunt เพิ่มความแรงขึ้นในขณะที่เราอยู่ในสถานะ Fortified 106.9%แรงมากๆเลย แล้วก็มาเอา node เม็ดนี้ เพิ่มความแรงของ Skill Werewolf 20%จากนั้นก็เลื้อยขึ้นมาเอา Legendary Node Lust for Carnage เมื่อโจมตีด้วย Skill Werewolf ติด Critical เราจะได้ mana คืน 2 แต้ม แล้วก็มาเอาเม็ดนี้ Ferocity เพิ่มความแรงของ Skill Werewolf 20%เพิ่มความแรงของ Critical 15%แล้วค่อยมาเอาเม็ดนี้ Fleeting ลดระยะเวลาของ Crowd Control ที่เราได้รับลง 16%และก็ลดความแรงของ Damage Over Time ที่เราได้รับลง 6.5%เช่นพวกพิษ จากนั้นก็ขึ้นมาสู่กระดานที่ 4 จะเป็นกระดานของThunderstruck โดยเริ่มต้นเรามาเอา node เม็ดนี้ Hubris ลด damage ที่ได้รับจากศัตรูที่ติดสถานะ Vulnerable ลง 8%มาเอา Glyph ตำแหน่งนี้ Earth and Sky สกิลที่เป็น Nature Magic จะทำ damage แรงขึ้นถ้าศัตรูโดน Crowd Control หรือว่าติดสถานะ Vulnerable แล้วก็เพิ่มพลังให้ Magic Node ทุกเม็ดในระยะขึ้นอีก 150% จากนั้นก็มาเอาเม็ดนี้ Storm Caller เพิ่มความแรงของสกิลประเภท Storm ซึ่งก็คือ Tornado Hurricane แล้วก็เลื้อยขึ้นมาเอาเม็ดนี้ Deluge เพิ่มความแรงของ Critical 30% ทำ damage ใส่ศัตรูที่โดน Crowd Control อีกแรงขึ้น 15% เลื้อยขึ้นมาเรื่อยๆ มาเอา Legendary Node Thunderstruck สกิลประเภท Storm จะมี Critical แรงขึ้น 30% ถ้าศัตรูติดสถานะ Vulnerable หรือว่า Immobilized แล้วก็มาเอา Rare Node เม็ดนี้ Tempest เพิ่ม Critical Damage ขึ้นอีก 30% และโจมตีศัตรูที่ติด Vulnerable แรงขึ้นอีก 10%และมาสู่กระดานที่ 5 คือ Constricting Tendrils อันนี้เรายังไม่ได้อัพ Legendary Node เพราะว่าแต้มน่าจะหมดแล้ว โดยเราจะมาเอาตำแหน่งของ Glyph เม็ดนี้ Exploit เมื่อโจมตีศัตรู ศัตรูจะติดสถานะ Vulnerable ทันที และเพิ่มความแรงขึ้นอีก 38.8% แล้วก็มาเอา Legendary Node เม็ดนี้ สกิลประเภท Nature Magic เพิ่ม Damage ขึ้น 10% แล้วก็เม็ดนี้เพิ่มเลือดขึ้นอีก 4% มาดูในส่วนของ Spirit Boons กันบ้างในแถวแรก ลด damage ที่ได้รับจาก Elite และ Boss ลง 10%แถวที่ 2 เพิ่มความแรงของ Critical 30%แต่ถ้าใคร Critical แรงเยอะอยู่แล้ว ก็ใช้เป็นตัวนี้แทน เพิ่มความเร็วในการโจมตี 10%แถวที่ 3 ใช้ตัวนี้ ยืดระยะเวลาของท่า Ultimate ขึ้นอีก 25%จากเดิม Grizzly Rage ของเราจริงๆ มันอยู่แค่ 10 วินาที ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 12.5 แล้วบวกได้จาก Aspect มาอีก 5 เป็น 17.5 วินาที และถ้าหากในช่วงนี้เรากำจัดศัตรูได้ ก็จะยืดระยะเวลาไปอีก 5 วินาที ในแถวสุดท้ายเลือก 2 อัน อันแรกก็คือถ้า Critical ด้วยสกิลแปลงร่าง จะฟื้นเลือดให้เรา 3%อันที่ 2 Nature Magic มีโอกาส 10%ที่จะลด cooldown ของท่า Ultimate ลง 2 วินาที ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และวันที่ 21 กรกฎาคมนี้เจอกันในซีซั่นแรกของเกม Diablo 4 แล้วเจอกันครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ